ตอนนี้พอดีทราบข่าวว่าจะเข้ามาตรวจเยี่ยมแล้วสอบถามข้อมูล ตอนนี้เราระบายน้ำโดยการสูบน้ำออกนะครับการ pumping ออกจากคลองพญาบรรลือก็พยาประมาณสี่ต่อกิโลครับผม เอ่อทางซ้ายฝั่งฝั่งขวา ฝั่งปึ๊บก็จะมาชนเราก่อน เราก็จะผันออกทางนี้ที่ท่าจีน แต่เช้าเนี่ยที่ที่พลเทพเป็นสูบ นะครับเพื่อเพื่อที่จะลดก็คือเขาตัดยอดน้ำรู้สึกจะตัดตั้งแต่เมื่อวานนะครับตัดตรงนี้ไปแล้วแต่เมื่อวาน คือแผ่ลงมา พื้นที่เจ้าเจ็ดเนี่ยที่อยู่ด้านบนเราด้านที่เหนือเนี่ยครับ ใช่ครับ ครับแล้วก็จากนั้นมาก็จะค่อนข้างจะเราเราจะได้เปรียบตรงที่ว่า
นะครับ และช่วงนี้น้ำทะเลไม่หนุนเนี่ยเราก็ผลักดันน้ำเพื่อให้ลงทะเลได้เร็วขึ้น
ได้มาดูที่ตั้งของโครงการส่งน้ำพญาบรรลือ เพื่อดู การบริหารจัดการน้ำ ในในพื้นที่นะครับซึ่งซึ่งโครงการนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอสองพี่น้องนะครับพญาบรรลือแต่ว่าจะมีผลต่อพื้นที่ของนครปฐม คืออำเภอบางเลนลงไปช่วงนี้สถานการณ์ก็อยู่ในขั้นตอนที่ทางชลประทานเฝ้าระวังอยู่นะครับปกติ คือ ปริมาณน้ำที่ที่รับมาแล้วก็ระบายออกเนี่ย นะครับยังอยู่ในเกณฑ์เฝ้าระวังยังไม่ส่งผลกระทบ กับพื้นที่โดยตรงนะครับแต่ก็ จะส่งผลให้กับพื้นที่ลุ่มริมแม่น้ำท่าจีนนะครับที่อำเภอบางเลน เช่นในพื้นที่ของตำบลบางหลวงตลาดบางหลวงนะครับ ได้ มีน้ำท่วมบริเวณริมตลิ่งโครงการพระยาบรรลือเองเนี่ยก็เฝ้าระวังอยู่นะครับแล้วก็ ปริมาณน้ำถ้าเผื่อ เกินกว่าเกณฑ์ที่เฝ้าระวังนะครับก็จะมีสัญญาณอยู่ต่ำกว่าสีเขียวเนี่ยก็เฝ้าระวังปกตินะครับแต่ถ้าเผื่อเป็นสีเหลืองเนี่ย ก็เป็นเฝ้าระวัง เพิ่มเติมก็คือจะแจ้งทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องได้เตรียมความพร้อมนะครับ ถ้าเผื่อเป็นสีแดงเนี่ยก็จะต้องขนย้าย ทรัพย์สินมีค่าแล้วก็ อาจจะอพยพผู้ที่อยู่ริมแม่น้ำออกจากแนว นอกคันกั้นน้ำนะครับทางจังหวัดนครปฐมเองนะครับก็ได้ได้ ประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนให้กับ พี่น้องประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำท่าจีน นะครับได้ติดตามสถานการณ์ น้ำ จาก แม่น้ำท่าจีนนะครับ โดยทางอำเภอบางเลนและก็ทาง ชลประทานจังหวัดนะครับจะได้ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องทราบอย่างต่อเนื่องครับ ยังไม่ต้อง ตกใจนะครับก็เรายังสามารถรับปริมาณน้ำที่จะไหลผ่านได้ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ ยังไม่ส่งผลกระทบ ต่อพื้นที่ครับ